ไปค่ะ เข้าเกมสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าสู่กับช่องน้องขวัญนะคะเป็นช่องใหม่นะคะ นี่ค่ะ นี่เอาใจลุงบานนะคะ
มันมีที่ไหน
นี่ค่ะ เราจะเอาอันนี้ให้มันนะคะ แต่เราลองมาทอดดู โอเคพอแล้วค่ะ นี่ค่ะเราก็จะเอาน้ำผักให้มัน <laughs> เติม เดี๋ยวเอาน้ำเปล่าให้มัน
ลบเลยพ่อพ่อพูดกลัวเลยเนี่ย ไปยากทุกคนนะ นี่อย่างนั้นไม่พอ
กินสิ ไม่กิน เราจะเอาน้ำขึ้น พอแล้วค่ะ ไปค่ะ เอาให้มันเลย จบคลิปแค่นี้นะคะ